ใครใครอยากทำ challenge กับเรา โดยการเล่นเกมนับคำว่าทุกคนในคลิปนี้ของแอนนะคะ ถ้าใครนับได้กี่คำนะ เออ และถูกต้องนะ เดี๋ยวแอนจะมีของรางวัลให้
สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีวันหยุดนะคะ ก็มาเจอกับแอนนี่อีกแล้วนะคะ อย่าอย่าเพิ่งเบื่อกันนะทุกคน เออ วันนี้เรามีแผนจะไปทำบุญนะคะ พอดีมีน้องจากต่างจังหวัดนะ มีน้องจากโคราชอ่ะเขามาเที่ยวหาด้วยนะคะ เออ นั่นแหละ ก็เลยจะไปหาอะไรอร่อยทาน แล้วก็จะไปทำบุญที่วัดกันนะคะ ทุกคน ก็วันนี้จะมา create look แบบจะไปวัดเนาะ ก็ต้องไปแบบโทน โทนยังไงอะโทน soft ๆหรอ เออ โทนเย็นๆ เราจะไปที่สถานที่เย็นๆ แล้วก็ต้องแต่งหน้าเป็นแบบโทนเย็นๆนะคะทุกคน วันนี้จะมา create look นะคะ ด้วย cushion cushion ตัวนี้เป็น cushion แบบซองนะทุกคน ใครเคยใช้บ้าง เนี่ยเขาคือเมจิ cushion พีชนะคะ วิตามินของ Bobbi Brown คนนี้นะคะ ก็ cushion ลูกพีชอ่ะ แอนได้มาจากเซเว่นนะคะทุกคน ก็เคยใช้มาสักแบบระยะ แล้วก็ทิ้งห่างไปก็ไม่ได้ใช้น้องอีกนะคะ ก็ก็ลองอันอื่น ก็เลยไม่ได้ใช้น้องนั่นแหละคือประเด็นก็คือลองอันอื่นไปด้วยไง เออ เดี๋ยววันนี้จะมาลอง อ่า เปิดเนื้อให้ดูนะ <laughs> ไม่ใช่เนื้อของแอนนะ เนื้อ cushion นะ เออ โอ้สติสตางค์ยังไม่มาแล้วทุกคนมันเช้าอยู่ อือนั่นแหละ ยังไม่ได้กาแฟด้วย อาการก็จะงงงมึนๆกงๆเป็นเป็นปกตินะคะ ส่วนเสื้อวันนี้จะมาในลุคของเสื้อคอวีนะคะ เออ เสื้อเรียบๆสี สีเทาๆ เป็นคนเทาๆ วัดวัดก็เข้า เหล้าก็กิน อืมอ่ะ มา วิตามินตัวนี้นะคะ เขาก็จะช่วยในเรื่องของ เอ่อ ช่วยให้ผิวหน้าของเราเนี่ยชุ่มชื่นตลอดทั้งวันนะคะ ทุกคน แล้วก็หน้าเขาจะแบบให้ความแบบเงาด้วยนะ เนี่ย หน้าเขาจะเป็นประมาณนี้ทุกคน เออ นี่นะคะ นี่ก็คือ finish look ของน้องวิตามินนะคะ ของ Bobbi Brown นะคะ นี่นี่ หน้าแบบดูอิ่มฟูไหมทุกคน เออ หน้าดูฉ่ำ หน้าดูวาวนะคะ ก็คือหน้าดูมีความเอิบอิ่มนะคะ นั่นแหละ ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นนี่นะคะ ด็อกเตอร์จาร์ดคนนี้ เป็นครีมกันแดดนะคะ แต่ลงครีมกันแดดไปที่คอแล้วนะ แล้วก็ทาแป้ง <laughs> ทาแป้งไปที่คอแล้วด้วย เออ เดี๋ยววันนี้จะมา จะมารีวิวแป้งฝุ่นให้ดูนะทุกคน เออ ว่าเราใช้แป้งฝุ่นของ ของอะไรนะคะ ปาดลงไปเลยค่ะทุกคน หยิบผลิต หยิบผลิตภัณฑ์แต่น้อยนะคะ เออ ก็เห็นน้อยตลอด น้อยแต่มาก อ่ะ ประมาณนี้ก่อนนะทุกคน แล้วเดี๋ยวขาดเหลือยังไงค่อยมาเติมกันอีกทีนะ ค่อยๆเกลี่ยไปทุกคน ก็ทำการหน้าผากก่อนนะ นี่ดู การลงรองพื้นหรือการ ลงพวก บี บี ดี ดี บนหน้าเนี่ยแอนก็จะใช้มือนะทุกคนแอนไม่ค่อยใช้แปรงหรอกแต่แอนก็มีแปรงเกลี่ยรองพื้นอยู่นะเป็นของ ของ Dior นะถ้าจำไม่ผิดเออแอนก็จะไม่ค่อยใช้ แอนก็จะใช้มือมากกว่านะทุกคนมันรู้สึกว่า มัน control ง่ายอ่ะ มันอยากจะเอาไปเข้าไปในซอกไหนก็เอาเข้าไปได้ทุกคนอย่างซอกจมูกอย่างเงี้ย ก็เข้าไปง่ายนะอย่างฟองน้ำที่เขาใช้ใช้กันอ่ะก็เคยคิดจะเอามาใช้นะคะแต่ก็ไม่ได้ลองสักทีด้วยความที่ว่าไม่ชอบด้วยมั้ง นั่นแหละอืม ยังไม่ลองเปิดใจใช้แบบฟองน้ำสักทีเออทุกคนเห็นไหมเนี่ยเกลี่ยแล้วก็หน้าเขาจะประมาณนี้นะทุกคน เรามาลองเล่นเกมกันไหมใครใครนับคำว่าทุกคนของแอนได้แบบถูกตรงเป๊ะเนี่ย <laughs> เดี๋ยวแอนจะมีของรางวัลให้เออเอาไหมเอาไหม ติดอะติดคำว่าทุกคนอะพูดอยู่นั่นแหละคลิปแล้วเป็นร้อยเอาไหมทุกคนใครอยากเล่น นับมานะนับมาแล้วก็ คอมเมนต์บอกนะ ว่าได้คำว่าทุกคนกี่คำนะเออเดี๋ยวแอนจะ มีของรางวัลให้ส่วนของรางวัลจะเป็นอะไรนั้น <coughs> ส่วนของรางวัลจะเป็นอะไรนั้นเดี๋ยวขอไปสรรหาก่อนนะ เออว่าจะเป็นอะไร เอาแบบที่ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายใช้ได้แล้วกันเนาะทุกคนนะเห็นไหม <laughs> เออ นั่นแหละมาใครใครอยากทำ challenge กับเรา โดยการเล่นเกม นับคำว่าทุกคนในคลิปนี้ของแอนนะคะถ้าใครนับได้กี่คำนะ เออแล้วถูกต้องนะเดี๋ยวแอนจะมีของรางวัลให้นะก็เอาไงดีอะ เอาเอาเอาเริ่มจากจากหลังหลังที่แอนลง cushion แล้วกันเนี่ยเริ่มจากตอนเนี้ยเลยเออหลังจากเนี้ยไปอ่ะก็เริ่มนับนะแล้วก่อนหน้านี้ไม่นับนะ <laughs> โอเคป่ะ เออ นะเริ่มนะเริ่ม <laughs> โอเคค่ะทุกคน เราจะมาลงตัวนี้นะคะ ทรี ซี อี ครีมบัตรตัวนี้นะ เออลงไปที่หน้าแก้มนะเออ เนี่ยก็จะเก่งๆแล้วเห็นไหมเนี่ย เออ ลงไปหน้าแก้มเกลี่ยง่ายอันนี้แอนว่าจะลอง ซื้อของ Bobbi Brown มาใช้อยู่นะไอตัว เอ่อครีมบัตรอะของคุณ Bobbi Brown อะอยากลองใช้อยู่นะคะ นี่ทุกคนดู finish look ของ cushion ที่เป็น cushion แบบซองนะคะทุกคน นี่เขาก็โอเคนะคะ นี่ หน้าฉ่ำเงา วาวไม่เป็นคราบนะคะเกลี่ยง่ายนะคะ ใครสนใจก็ เดินเข้าไปที่เซเว่นเลยนะคะทุกคน แต่ว่า ไม่รับรองนะว่าจะมีทุกเซเว่น เซเว่นเล็กๆอาจจะไม่มีนะ ต้องไปที่แบบเซเว่นใหญ่ๆหน่อย เออ เซเว่นใหญ่ๆอาจจะมีนะคะ นี่มาแล้ว แก้มของเรามาแล้ว <coughs> โอเคค่ะ ต่อไป เราจะมา finish แป้ง วันนี้แอนจะใช้แป้งของ ป้าชาลอตมั่ง ป้าชา ป้าชาอยู่ไหน นี่ แอนจะใช้แป้งของป้าชาคนนี้นะคะ Charlotte Tilbury นะคะทุกคน อันนี้เป็นเบอร์หนึ่งนะคะ เป็นเบอร์หนึ่งนะคะ แล้วก็ใกล้จะหมดแล้วด้วยนี่ จะใช้แปรงนะคะในการ ค่อยๆ แทบๆลงไปนะคะนี่ แล้วเดี๋ยวจะเปรียบเทียบให้ดูนะคะว่า ฝั่งลงแป้งกับฝั่งไม่ได้ลงแป้งมันต่างกันไหม ซึ่งแป้ง Charlotte Tilbury ตัวนี้เขาเป็นแป้งที่แบบเอาไว้ finish look แบบบางเบานะคะ เป็นแป้งที่ไม่ได้ผสมรองพื้นนะทุกคน มันเป็นแป้งที่แบบคือเบามากอะ่ะ อืม เบาจริงๆนะคะ แต่รองพื้นของเขาอะก็ดีนะ คือดีมาก แล้วเดี๋ยวจะเอามา ไอ้นี่ให้ดู เดี๋ยวจะเอามาใช้ให้ดูนะ เพราะปกติแอนเป็นคนที่ไม่ค่อยใช้รองพื้นไง แอนก็เลยไม่ค่อยได้รีวิวรองพื้นสักเท่าไหร่นะ แต่ว่า รองพื้นของคุณป้าชาลอตอะคือดีเวอร์ ดีมาก สีตรงปก บางเบาติดทนนะคะ ทุกคนนี่ นี่ก็เป็น finish look ของคุณแป้ง ของแป้งคุณป้าชาลอตนะคะ เขาก็จะให้การเอ่อ finish look แบบนี้นะคะ ก็ฝั่งนี้ยังไม่ได้ลงแป้งนะคะ ทุกคน ฝั่งนี้คือลงแป้งแล้วนะคะ ไหนมองใกล้ๆ มองใกล้ๆก็ โอเคนะทุกคน มันก็ไม่ได้แบบเอะอะมากอะทุกคน แล้วก็เขาไม่ได้มีการปกปิดแต่อย่างใดนะ เขาให้ความเป็นธรรมชาติ แล้วก็บางเบาคือเบามาก ใครชอบแต่งหน้าหนักอะไม่เหมาะกับป้านะ เดี๋ยวเราจะมาลงอายแชโดว์ที่ตานะคะด้วย for you two นะคะ ตลับสี ตลับสีนี้นะคะทุกคน นี่ ลงไปที่ เปลือกตา ให้ทั่วเปลือกตาเลย แต่อย่าขึ้นไปข้างบนนี้นะ แอนไม่ชอบใช้อายแชโดว์ที่เป็นแบบหลายๆสีอ่ะ เออ แล้วแอนก็เป็นคนที่ไม่ค่อย ไม่ ไม่ ไม่ใช่ไม่ค่อยมี ตอนเนี้ยไม่มีแบบอายแชโดว์ที่เป็นแบบ palette แบบเยอะๆอะ เหมือนแต่ก่อนแล้วก็เมื่อก่อนอะเคยมีของ Naked สองนะคะ แล้วก็ให้รุ่นพี่คนหนึ่งไปละ เพราะว่า ไม่ค่อยใช้นั่นเองนะคะ ก็คือหลังๆก็คือจะมาแต่งหน้าในโทนแบบเนี่ยอายแชโดว์สีเดียวนะคะ ส่วนมากก็จะใช้อายแชโดว์ที่มันเป็นแบบ ใช้ ใช้ ใช้กับแก้มได้ด้วย แล้วก็ใช้กับตาได้ด้วยนะคะ อย่างอันนี้อ่ะ for you two อ่ะ จริงๆแอนก็ไม่รู้หรอกนะ ว่าเขาใช้กับตาได้หรือเปล่านะ แอนก็เอามาทาของแอนไปเรื่อยอะ แต่มันก็ มันก็โอเคนะทุกคน มันก็คล้ายๆกับอายแชโดว์ที่มันขายเป็นแบบตลับแยกนั่นแหละ เออ แต่อันเนี้ยเราก็เลือกสีที่เราสามารถที่จะเอามาใช้ทั้งตาได้ด้วย แล้วก็ทั้งปากได้ด้วย เอ๊ะ ไม่ใช่ทั้งปาก ทั้งตาทั้งแก้มได้ด้วยทุกคน มันก็จะทำให้เราประหยัดในการซื้อ Makeup ของเรานั่นเองนะคะ เออ อันเนี้ยได้ตาสีส้มนะวันเนี้ย แล้วเราจะมาลง อายไลเนอร์กันนะคะ โอเคค่ะ อายไลเนอร์ก็มาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลงแก้มกันนะคะ ด้วยตัวนี้เลยน้องทาร์ตนะคะ สีนี้เขาจะออกสีส้มๆหน่อยนะ แล้วก็มี glitter นิดนึงนะคะ ค่อยๆ tap ลงไปค่ะ อ่อนโยนค่ะ จมูก นี่ การมี การที่เราลงครีม blush ลงไปก่อนอ่ะ มันทำให้ผลิตภัณฑ์แบบฝุ่นของเราอ่ะ สีมันชัดขึ้นนะคะ แล้วก็ติดทนขึ้นนะ เออ นี่ เออ วันนี้สีออกไปโทนเดียวกันได้ดีนะ วันนี้การแต่งหน้าของเราสามัคคีนิดนึงนะ สีตา สีแก้ม อาจจะไปโทนเดียวกันนะคะ เออ อันนี้ก็ไม่ได้มีความตั้งใจหรือไม่ได้มีความวางแผนเลยนะว่า เอ๊ะ วันนี้จะมาแต่งหน้าเราจะใช้อะไรดีอะไรดีไม่นะทุกคน แอนแต่งหน้าให้ทุกคนตรงนี้คือแอนคิดสดเลยนะ เออ นั่นแหละ ไม่ได้มีการวางแผนแต่อย่างใดนะ ทุกอย่างคือสดหมด เรียวหมดทุกอย่าง เออ มันก็คือสไตล์ของเรานะคะทุกคน แต่ถ้าให้แอนไปนั่งวางแผนอะไรอย่างเงี้ย มันจะดูเครียดไปอ่ะ แอนไม่ชอบแบบนั้นนะ เออ นี่เห็นไหม แก้มของเราให้ดูใกล้ๆ ชึบ ชึบ ก็จะมี shimmer เล็กๆนะคะนี่ หน้าก็ไม่ได้มีความเรียบเนียนเท่าไหร่หรอกนะคะ หน้าเราก็ มีสิวประปราย มีรอยสิวอะไรก็เป็นเรื่องธรรมชาติเนาะ เออ อย่าให้มีเงินนะ อืม มีแหละแต่มีน้อย ถ้ามีเงินนะ จะสูงให้ดู จะไปต่อกระดูก สูงสักร้อยหกสิบห้าไหม เออ สูงสักร้อยหกสิบห้า แล้วก็จะไปประกวดนางสาวไทย เอาอะไรมา เอาอะไรมามั่นใจขนาดนั้นว่าจะไปประกวดนางสาวไทยได้ เออ พูดยังไม่ค่อยรู้เรื่องเลย มา เราจะไปเก็บตากันนะคะ ทุกคนด้วยแคที่ดอน้องคนนี้นะคะ นี่ น้องคนนี้เขาเป็น ซี ซี นะทุกคน เป็นแป้ง ซี ซี เขาไม่ใช่แป้งผสมรองพื้น เขาเป็นแป้งผสม ซี ซี เออ ก็อาจจะบางกว่ารองพื้นนิดหน่อยนะ แต่ก็ใช้ดีนะคะ แต่แอนก็ไม่ได้เคยเอามาใช้แบบทั้งหน้านะทุกคน แอนซื้อมาเก็บแค่แบบเก็บตาของแอนเฉยๆอะ เออ แล้วเดี๋ยววันไหนจะลองมาทำ เออ คลิปให้ดูแล้วกันนะ ว่าแป้ง ซี ซี น้องของเคที่ดอคนเนี้ย เขาใช้ดีไหม จากการที่สัมผัสมานะ โอเคนะทุกคน ไม่เอะอะมาก นี่ใต้ตาของเราก็เก็บแล้วนะคะ เรียบร้อย โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะมาลงลิปสติกกันนะทุกคน ลิปของเราในวันนี้แอนจะใช้เป็นของ เอ่อ มามอนนะคะ คนนี้เขาเป็นเบอร์สิบเอ็ดนะคะ สีเขาจะออกแบบสีส้มเบาๆ เป็นเนื้อ เป็น เป็นเนื้อ เป็นเนื้อ matte นะ นี่ สีเขาจะประมาณนี้ เกลี่ยง่ายดูสิ เห็นไหม เออ เกลี่ยง่ายนะคะ เดี๋ยวจะมาลงที่ปากนะคะ ว่าจะตรง ว่าจะตรงปกไหม อืม เนี่ย เขาเป็นเนื้อ เนื้อ matte ไหมอ่ะ เออ เดี๋ยวดูก่อนนะ เขาเป็นเนื้อ creamy tint เว้ย เออ เป็นครีม creamy tint ก็คือเป็น เป็นเนื้อออกครีมครีมหน่อยนั่นแหละทุกคน ไหนเม้มปากให้ดูสิ ปากไม่แคลกนะ เนี่ย ปากไม่แคลกนะทุกคนนี่ ลงอีก ลงซ้ำอีกรอบหนึ่ง ปากไม่แคลกเด้อ สีตรงปกนะคะ นี่เห็นไหม เห็นไหมนี่ สีตรงปกนะคะ เออ เดี๋ยวต้องไปทำผมให้มันดูเป็นผู้เป็นคนมามากกว่านี้นิดนึง ส่วนหนังยางของเราวันนี้ก็หนังยางรัดแกงเหมือนเดิมนะทุกคน อืม ใช้ดีนะ ว่าไป เออ อีกอย่างหนึ่ง รีวิวแป้งให้ดูหน่อยสิทุกคน Light Care นี่ แป้งฝุ่นของเราเป็น Rice Care สีฟ้าน้องคนนี้นะคะ เออเขาบอกว่าเขาไม่ก่อให้เกิดอาการแพ้ป้องกันความเปียกชื้นนะคะ ทุกคน อันนี้เพื่อนแนะนำนะคะ เพื่อนเมจิของแอนนะคะ แนะนำมานะคะ เขาบอกว่าเมื่อก่อนแอนก็ใช้แป้งแคร์นะ แอนชอบใช้แป้งแคร์สีฟ้า แล้วก็นางบอกว่าไม่ลองใช้ตัวนี้ล่ะ มันไม่เปียกชื้นนะ มันไม่ก่อให้เกิดความเปียกชื้นอะไรเงี้ย เออ นั่นแหละทุกคน มันคือแป้งแคร์แป้งเด็กอะไรพวกนั้นอ่ะ มันไม่เหมาะกับการเอามาทาหน้านะ แต่ว่า Rice Care ตัวเนี้ยใช้ในวันที่แบบแอนไม่ได้ออกไปไหนจริงๆอ่ะ เออ อยู่บ้านแล้วก็แบบนอนกลิ้งเกลียกไปกลิ้งเกลียกมาเนี่ย ก็ใช้น้องคนนี้แหละทาหน้าประจำนะคะ แล้วก็ทาที่คอด้วยนะคะ เออ กลิ่นเขาจะแบบหอมอยู่นะ ทุกคนเขาผลิตจากข้าวนะคะ น้องคนนี้นะ ถ้าใครสนใจก็มีขายตามห้างสรรพสินค้าทั่วไปแหละ ราคาไม่ถึง ห้าสิบ บาท ประมาณ สามสิบเก้า บาทประมาณนี้แหละ ทุกคนน้องเขามาในขนาดขนาดขนาดเท่าไหร่ ห้าสิบ กรัม เออ ห้าสิบ กรัมใช้นานนะ ใช้ได้ใช้นาน อันนี้ก็เกือบปีแล้วนะ แอนซื้อมานานแล้วอันเนี้ย เออ โอเค ทุกคน เดี๋ยวแอนไปทำผมก่อนนะ โอเคค่ะ ทุกคน นี่ก็คือ finish look ของวันนี้นะคะ แอนไปทำผมมาละ นี่ หน้าม้าก็ให้ความร่วมมือดีนะคะ ก็ไปเปลี่ยนเสื้อมาด้วยเนาะ ทางเราก็ชอบใส่เสื้อยืดนะทุกคน เสื้อยืดแบบลายน่ารักน่ารักนะ นี่เดี๋ยวให้ดูลายเสื้อยืด ชาดา นี่น่ารักไหม เออ <laughs> เออ นั่นแหละ ทางเราชอบใส่เสื้อยืดนะคะ ทุกคน ก็เดี๋ยววันนี้คีย์หลักก็คือเดี๋ยวไปรับน้องนะคะ น้องมาเที่ยว แล้วก็พาไปทานข้าวเนาะ แล้วก็พาไปทำบุญนะคะ เดี๋ยวจะเก็บภาพบรรยากาศสวยๆมาฝากเนาะ แล้วก็วันนี้แอนใช้น้ำหอมตัวนี้นะคะ ซี เค โอเค แล้วก็ทำการฉีดลงบนเสื้อเรียบร้อยแล้ว แล้วก็จะเอาเสื้อ เสื้อคลุมไปด้วย เสื้อแขนยาว เพิ่งเอาไปซักมานะคะ น้องคนนี้ ขอแกะก่อน เห็นไหม สด เป็นคนสดสด ชอบทำอะไรสดสดเรียวๆ นี่น้องคนนี้ เห็นไหม น้องสีเขียวคนนี้นะคะ เป็นของ เป็นของแบรนด์ Uniqlo นะคะ ทุกคน แอนจะมีสองสี สีเขียวกับสีขาวนะคะ แอนชอบใส่เป็นเสื้อคลุมแบบไปข้างนอกอะไรอย่างเงี้ย เพราะคุมแดดด้วย คุมหนาวด้วย <laughs> เอ้ยไม่ใช่ ช่วงนี้ไม่น่าจะหนาวแล้วนะทุกคน ก็ใส่ไปกันแดดนั่นแหละ คุมแดดนั่นแหละทุกคน ก็นี่ ชึบ มาถึงขั้นที่ต้องใส่เสื้อให้ดูแล้วเหรอเนี่ย นี่ประมาณนี้นะคะ นี่ เออ ประมาณนี้แหละ ข้างในก็เป็นเสื้อยืดธรรมดา ข้างนอกก็เป็นเสื้อคลุมนะคะ เก๋ๆ นี่ ชื่อตรงนี้ นี่ ก็ป้องกันความร้อน ป้องกันแสงอาทิตย์ที่มันจะมากระทบที่ผิวหนังของเรานะคะทุกคน โอเคค่ะทุกคน หากได้ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อๆไปนะคะทุกคน โอเค ก็เดี๋ยววันนี้เที่ยวเผื่อนะ กินเผื่อด้วย <laughs> โอเคทุกคน บ๊ายบายนะคะ